เปิดวีรกรรม เปิดประวัติไอซ์ รักชนก นักการเมืองสาวดาวรุ่ง กล้าท้าชนทุกอำนาจมืด เจ้าของตำนาน ปั่นจักรยานล้มช้าง เขตบางบอน เธอคนนี้เป็นใครมาจากไหน ใครอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุน ทำไมถึงกล้างัดทุกอำนาจมืด ไม่หวั่นเกรงภัยอันตราย โดยวันนี้เรามาส่องเบื้องลึกเบื้องหลัง และวีรกรรมสุดท้าทายของเธอคนนี้กันค่ะ จากกรณีไอซ์ รักชนกเปิดศึกโซเชียลเดือด ฟาดกันจอมพลัง ขอให้คุณกันช่วยกระทุ้งคุณอนุทิน และคุณธรรมนัสพี่ชายคนสนิทเร่งแก้ปัญหาสแกมเมอร์กัมพูชาอย่างจริงจัง ทั้งยังเปิดประเด็นข้อสงสัยว่าเงินบริจาคจำนวนมหาศาลที่กันจอมพลังเปิดรับมาทั้งหมดตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนบ้าง ทำไมไม่เคยออกมาชี้แจง เอาเอกสารออกมาให้ประชาชนได้รับรู้อย่างโปร่งใส ซึ่งงานนี้เสียงประชาชนก็แตกออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ชนิดที่สูสีกินกันไม่ลง เนื่องด้วยคุณกันก็ขึ้นชื่อเรื่องการมี เอฟ ซี มีสาวกอันเหนียวแน่น ซึ่งในด้านคุณไอซ์ก็ไม่น้อยหน้า เพราะเธอมีแฟนคลับจากพรรคประชาชนคอยหนุนหลังสนับสนุนอยู่ เรียกได้ว่าการโคจรมาพบกันครั้งนี้เปรียบเสมือนมวยถูกคู่ ซึ่งไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะคนที่ได้ประโยชน์คือพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ ซึ่งในขณะนี้ชาวเน็ตก็ยังไล่หวดกันแบบไม่พัก บางก็ว่ากันพลาดแล้วที่เล่นกับไอซ์ อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าไอซ์พลาดแล้วที่เล่นกับกัน ซึ่งงานนี้ไม่ต้องเถียงกันนาน เพจดังมือดีได้ลองเปรียบเทียบคู่ต่อสู้ตัวหลักๆที่ผ่านมาของทั้งสองฝั่งมาให้ทุกคนวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มที่ไฟใหญ่ๆที่ผ่านมาของคุณกันจอมพลังได้แก่ซัดอดีตพระกาโตะงัดนายกเบียว ทิมเอ็มเอกชาติ และเบิร์ดวันว่างๆ ตบแก๊งออริโอ และแก๊งสาดน้ำซุป ช่วยดันสารพัดเคสชายแดน และล่าสุดซัดกับนักสิทธิมนุษยชน และด้านไฟใหญ่ๆที่ผ่านมาของคุณไอซ์รัชนกได้แก่ ล้มคุณวันอยู่บำรุง แฉคุณไผ่ลิก ฟาดคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ งัดคุณสุชาติชมกลิ่น และหาผู้รับผิดชอบเคสสตงและตีแผ่เคสประกันสังคม ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้ผลงานกินกันไม่ลง คนหนึ่งเน้นลุยเคสท้องถิ่น อีกคนเน้นเคสระดับเกมกลางเมือง และก็มีแฟนคลับสสไอซ์จำนวนมากให้ความเห็นว่ากระดูกคนละเบอร์ชัดๆไอซ์ซัดแต่ตัวใหญ่ๆ เธอคนนี้มีของดีมีแบล็กหนุนหลังที่ไม่ธรรมดา ลองไปส่องประวัติของเธอคนนี้ดีๆ โดยคุณไอซ์หรือรัชนกศรีนอก เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสถิติ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยในอดีตเธอเคยประกอบอาชีพขายของออนไลน์ และเคยเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ได้เข้าร่วมเป็นพยาบาลอาสาในม็อบคอยเรียกร้องสิทธิต่างๆ รวมไปถึงเคยทำงานร่วมกับสภาโจ๊ก โดยตอนนั้นคุณไอซ์รัชนกได้รับบทเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และในเวลาต่อมาเธอได้มีบทบาทในเส้นทางการเมืองมากขึ้น โดยเริ่มจากการเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ผ่านแอปฮิตในยุคนั้น Clubhouse เธอได้ทำการเปิดห้องพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง จนเธอได้มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับคุณทักษิณชินวัตร ณ ตอนที่คุณทักษิณอยู่ดูไบ ซึ่งทำให้คุณไอซ์รัชนกเริ่มเป็นที่รู้จักและถูกพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น ก่อนที่ไอซ์จะเข้าสู่วงการทางการเมืองอย่างเต็มตัว โดยการลงสมัครสสสังกัดพรรคก้าวไกล หลังจากช่วยงานพรรคก้าวไกลมานานหลายปี ซึ่งในการเลือกตั้งในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เขตบางบอน คุณไอซ์เลือกหาเสียงแบบรักโลก ปั่นจักรยานหาเสียงในเขตพื้นที่ของตน เข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ไอซ์ รักชนกชนะการเลือกตั้งคะแนนท่วมท้น สามารถล้มบ้านใหญ่ในพื้นที่อย่างในวันอยู่บำรุงอย่างราบคาบ จนเป็นที่มาของตำนานปั่นจักรยานล้มช้าง และนอกจากกิจกรรมทางการเมืองแล้ว คุณไอซ์ยังสนใจงานด้านการศึกษาและการพัฒนาชุมชน เธอเคยทำงานเป็นครูอาสาสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนในชุมชนแออัด และเคยเป็นวิทยากรให้กับโครงการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับเยาวชน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เธอได้เข้าไปทำหน้าที่เป็นสสในสภาเพียงไม่กี่เดือน เธอก็ได้ถูกศาลอาญาสั่งจำคุกในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพรบคอมพิวเตอร์เป็นเวลา หก ปี โดยไม่รอลงอาญา แต่ทว่าเธอก็ได้รับการประกันตัวโดยวางหลักทรัพย์จำนวน ห้าแสน บาท ส่งผลให้เธอยังคงดำรงตำแหน่งสสได้ต่อไป โดยคุณไอซ์เคยเปิดใจยอมรับอย่างเต็มอกว่าเธอเคยเป็น Royalist อย่างสุดโต่งชนิดไม่ยอมรับความเห็นต่าง จนได้มาตระหนักถึงปัญหาเชิงโครงสร้างจากการพูดคุยกับเพื่อน และได้ไปเห็นคุณภาพชีวิตของคนที่ต่างประเทศ และจากนั้นเธอจึงตัดสินใจออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมือง โดยเข้าร่วมม็อบและเคลื่อนไหวต่อมาเรื่อยๆ จนเลยเถิดมาถึงการเป็นสสผู้ทรงเกียรติ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราขอพาทุกคนไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของดราม่าไอซ์งัดกันจอมพลังว่าอยู่ๆทำไมเขาและเธอถึงได้ออกมางัดกันได้ ทั้งที่ทั้งคู่ก็เป็นคนของประชาชน เดินหน้าช่วยสังคมช่วยชาวบ้านเช่นเดียวกัน โดยชนวนดราม่าเริ่มต้นที่คุณกันจอมพลังได้จัดกิจกรรมเปิดเสียงผีรถแห่และจัดเตรียมเครื่องดูดซ่วม โดยแจ้งว่าทำเพื่อปกป้องชายแดน ซึ่งคลิปถูกแชร์ไปในวงกว้าง ขณะที่นักสิทธิมนุษยชนและนักการเมืองบางส่วนมองว่าการกระทำดังกล่าวนี้เกินเหตุและอาจละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งด้านคุณกันก็ได้โต้กลับทันที โดยโพสต์ระบุว่านักสิทธิมนุษยชนเอียงข้างเขมร พร้อมประกาศหยุดกิจกรรมชายแดนชั่วคราว เพราะรู้สึกว่าถูกเข้าใจผิดทั้งที่ตั้งใจทำเพื่อประเทศ และในเวลาต่อมาด้านพรรคประชาชนก็ออกมาเคลื่อนไหวนำโดยรังสิมันต์โรม โพสต์เรียกร้องให้รัฐบาลอนุทินธรรมนัสเร่งจัดการแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติที่มีฐานในกัมพูชา และหลังจากนั้นคุณไอซ์สสพรรคเดียวกันก็แชร์โพสต์ของคุณโรม พร้อมแท็กถึงกันจอมพลังขอแรงช่วยปราบแก๊งสแกมเมอร์ด้วยถ้อยคำสุภาพ ลั่นพี่กันได้โปรดช่วยประเทศนี้จากสแกมเมอร์ด้วยเถอะนะคะ เรารักชาติและหวงแหนผลประโยชน์ของประเทศเหมือนกัน ด้านกันจอมพลังโต้กลับลั่นยินดีร่วมมือกับพรรคประชาชน เพราะทำเรื่องนี้มานานแล้วทั้งปล่อยตัวคนไทยทำงานกับตำรวจและช่วยประชาชนในพื้นที่ชายแดน กันย้ำว่าอยากให้ช่วยกันจริง ไม่ใช่พูดแล้วเงียบ พร้อมฝากไปถึงนักสิทธิมนุษย์ว่าหากอยากแก้ปัญหาให้คนไทยจริง ควรลงพื้นที่มาดูด้วยตาไม่ใช่แค่โพสต์ และโพสต์ต่อมาคุณกันลั่นนี่อาจเป็นครั้งแรกที่สสมาขอให้ผมช่วย แต่ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะหลังโพสต์นั้นพรรคประชาชนกลับไม่มีใครติดต่อมาอีก พร้อมทิ้งท้ายว่าผมช่วยแน่ถ้าทำเพื่อชาติจริงๆ ด้านคุณไอซ์สวนกลับทันควันแชร์ข่าวจากสำนักข่าวอิสรา โดยเนื้อข่าวคือบริษัทกันจอมพลังคว้างานกระทรวงเกษตร สองสัญญารวม เก ก้าจุดเจ็ด แสน โดยวิธีเฉพาะเจาะจงอาจถูกมองว่าเอื้อประโยชน์ ชาวเน็ตลั่นขยี้ตรงจุดแบบนี้เจ้าตัวร้อนแน่ ซึ่งเวลาไม่นานด้านคุณกันก็โต้กลับตามคาด ลั่นตอนเช้ายังขอให้ช่วยเรื่องสแกมเมอร์ แต่ตกเย็นกลับเปลี่ยนมาเล่นผมเรื่องบริษัท ยืนยันว่าทุกอย่างทำตามระเบียบราชการ และบริษัทของตนไม่ได้ผิดกฎหมาย หรือเอื้อผลประโยชน์ใคร และทิ้งท้ายว่าตอนเช้ายังขอให้ผมช่วย แต่ตอนนี้เงียบไปหมดไม่มีใครติดต่อมาเลย ผมก็นึกว่าเอาจริง ซึ่งในเวลาต่อมาคุณกันก็ได้ออกมาตัดพ้อย้ำว่าการเมืองสกปรกจริง และรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงชื่อไปใช้เป็นประโยชน์ทางการเมือง ระบุว่าที่ผ่านมาพรรคสีส้มพยายามนำชื่อเขาไปเชื่อมโยงทางการเมืองทั้งที่ไม่เคยพูดคุยกับอนุทินเลย และมองว่าธรรมนัสก็มีคนใกล้ชิดมากกว่า แต่กลับเลือกที่จะเอาชื่อเขามาเกี่ยวแทน ตนทำงานเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ร่วมกับตำรวจและภาคประชาชนมานานไม่ได้เพิ่งเริ่ม ทิ้งท้ายด้วยความผิดหวังว่านักการเมืองไม่เคยมารับผิดชอบสิ่งที่พูด แต่ผมต้องรับผลกระทบทั้งเสียงานไลฟ์และโดนกระแสกดดัน ยืนยันจุดยืนอีกครั้งว่าสิ่งที่ทำคือเพื่อช่วยคนไทยไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของใคร ด้านคุณไอซ์พลังล้นซัดต่อ พร้อมยืนยันว่าการเมืองมันสกปรกจริงๆค่ะ ไอซ์ทำงานมาสองปี ไม่เชื่อก็ให้ลองถามคุณธรรมนัสได้ คนนี้น่าจะมีประสบการณ์เยอะเพราะอยู่มาหลายพรรคได้เป็นรัฐบาลแทบทุกยุคไม่ได้มีความในอะไรแอบแฝง ตรงไปตรงมามากๆ แค่อยากให้ช่วยกันทำเพื่อประเทศชาติอย่างจริงใจ เพราะเห็นว่าพี่กันสนิทกับคุณธรรมนัสมากจริงๆ เลยอยากให้ช่วยกันกระทุ้งช่วยส่งเสียง เราจะไม่มีวันจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาได้สำเร็จหรอกค่ะ ถ้ารัฐบาลไม่ตีไปที่หัวใจของกัมพูชาคือเรื่องสแกมเมอร์ ไอซ์มีความเป็นห่วงจากใจจริง เห็นว่าพี่กันอยากแก้ปัญหาชายแดน แต่อาจจะไปไม่ถูกทาง เพราะตัวปัญหามันอาจจะอยู่ใกล้ตัวพี่มากกว่าที่พี่คิด และขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่พี่กันโดนยกเลิกงานและขาดรายได้ หกแสน บาท ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาพี่กันได้รับบริจาคเงินเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย เรียกได้ว่ามวยถูกคู่จริงๆ คาดว่าดราม่าเรื่องนี้น่าจะมีภาคต่อให้เราดูกันอีกยาวๆ และทางทีมงานเราขอยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าฝ่ายไหนจะแพ้หรือชนะคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือชาวบ้านพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ ยิ่งสัตว์กัน ยิ่งขุดกัน ยิ่งเปิดโปงกัน ยิ่งโปร่งใส แต่ยังไงก็ขอให้เรื่องราวทั้งหมดนี้จบลงด้วยดีนะคะ ใครจะแพ้หรือชนะก็ขอให้เขามีที่ยืนในสังคมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวบ้านต่อไป และสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ อยู่ทีมสสไอซ์พลังล้น หรือคุณกันจอมพลัง คอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไป แวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ล้มเจ้าไม่เอา โหคุณพี่ พวกหนูเอาอะไรไปล้มอ่ะ มันคือการล้มเจ้าเนี่ยในประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย การล้มเจ้ามันเกิดจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแหละ ส่วนใหญ่อ่ะมันเกิดจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้น แล้วก็ส่วนน้อยก็เกิดจากการรัฐประหาร ต้องมีกองกำลังมีทหาร แล้วก็ไปล้มล้างระบอบการปกครองสถาปนาตัวเองหรือจะเป็นเอ่อสาธารณรัฐอะไรก็ว่าไป แต่ว่าคืออย่างหนูเนี่ยคือเอาอะไรไปล้มคุณพี่มันมันล้มไม่ได้ มันไม่มีใครล้ม แล้วก็ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะคุณพี่ประชาชนมันมันล้มไม่ได้หรอกที่ล้มเจ้าด้วยกันเองอ่ะมีแต่เจ้าด้วยกันทั้งนั้นเลยคุณพี่ไปนั่งอ่านแบบประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยแบบอะไรอ่ะรัตนโกสินทร์สุโขทัยอยุธยาอย่างเงี้ยการสถาปนาราชวงศ์ใหม่มันก็เกิดจากมันก็เกิดจากเจ้านั่นแหละล้มเจ้าด้วยกันเองเออนะแล้วก็ พี่บอกว่าพี่ไม่เอาพวกล้มเจ้าใช่ไหมคืออ่ะการล้มเจ้าครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณพี่ลองคิดดูดีๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะพระเจ้าตากสิน ใช่ไหมสมัยพระเจ้าตากสินใช่ไหมใครล้มอ่ะใครล้มอ่ะไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้คุณพี่ต้องลองไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ลองตีความเออพระเจ้าตากสินหายไปไหนอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกันก็นะอยากให้ลองแบบลองดูพี่คือมันไม่มีใครล้มได้มันไม่มีใครล้มได้นอกจากเจ้าด้วยกันเองแล้วก็ กองทหารเออ
ใครเคยเห็นภาพยายกำลังอุ้มหลานอยู่ที่หลังกระบะยายเนี่ยกำลังร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจบ้างผมได้ไปเจอครอบครัวของคุณยายแล้วก็คุณปู่ของน้องน้ำโขงน้องเนี่ยถูกเขมรกดบึ้มเข้ามาที่บ้านโดนน้องพอยายเห็นปุ๊บยายก็รีบวิ่งมาหาน้องแล้วก็อุ้มน้องวิ่งไปตามหมู่บ้านเรียกคนให้ช่วยหารถไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อยสุดท้ายครับน้องก็จากโลกไปผมได้เจอวันนี้คุณปู่บอกว่านักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องเสียงที่ริมชายแดนเขมรเนี่ยไม่เคยเอาเรื่องนี้ออกไปเรียกร้องว่าพวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรไม่มีนักสิทธิกลุ่มนี้มาช่วยเหลือเพิ่งเห็นนักสิทธิกลุ่มนี้ออกมาเรียกร้องตอนที่เปิดเสียงผีให้เขมรฟังคุณปู่เนี่ยเขาเตือนเลยครับว่านักสิทธิเนี่ยรับเงินเดือนจากภาษีของคนไทยนะซึ่งนักสิทธิเนี่ยเขาออกมาตอบว่าพวกเขาอ่ะทำตามหลักการนะที่ออกมาพูดเรื่องเสียงผมก็เลยคิดในใจว่าเอ้าถ้าทำตามหลักการนะน้องกับครอบครัวเขาก็ต้องได้รับความช่วยเหลือสิครับถ้าตามหลักการกับหน้าที่ทำไมถึงไม่ไปช่วยพวกเขาซึ่งเป็นคนไทยแต่กลับออกตัวให้กับคนเขมรล่ะคนเขาก็เลยตั้งคำถามเลยครับว่าตามหลักการหรือหลักกูหรือหลักตามใจฉันหลายวันที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็รู้สึกเหนื่อยๆนะเพราะว่าเราทำงานหนักด้วยนะครับแล้วก็ต้องฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่างเจอทั้งคนไทยเจอทั้งคนเขมรแต่ในวันที่ผมเนี่ยแบบเหนื่อยมากๆมีคนส่งโพสต์ของทหารคนหนึ่งที่โพสต์ถึงผมมาให้ดูเขาพิมพ์ข้อความว่าภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด ถ้าไม่ได้บังเกอร์กันจอมพลังไม่รู้ว่าผมกับลูกน้องกว่า สี่สิบ นายจะเป็นยังไงเข้าพื้นที่ยังไม่ได้ลงจากรถด้วยซ้ำกระสุนใหญ่เขมรลงตามหลังเป็นชุดใหญ่ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้คุณกันจอมพลังแฮชแท็กสมรภูมิตาเมือนทมหกแปดคือเขามีภาพอยู่ในบังเกอร์ที่ผมไปสร้างตรงปราสาทตาเมือนทมคือแคปชั่นนี้อยู่บนภาพครับที่ทหารอยู่ในบังเกอร์ที่ผมไปสร้างไว้ตรงตาเมือนทมแล้วพวกเขาได้ใช้ ปกป้องชีวิตพวกเขาจริงๆ แล้ววันนี้วันที่ผมเหนื่อย เขาเขียนข้อความมาให้กำลังใจ ผมซึ้งมากเลย ผมบอกตรงๆ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ไม่ลืมกัน ผมก็ยังอยู่เคียงข้างทุกคนเหมือนเดิม ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด มันก็ถือว่าเป็นเวลาที่ผมได้พิสูจน์ตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่รักผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณที่ร่วมเดินไปด้วยกัน รักทุกคนครับ
ดูจบแล้วอย่ารีบไปไหน เรามีโปรดีมาบอกสำหรับแฟนรายการที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองดูคุณเป๊ปเขมิกา อดีตนางเอกอ้วนหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เคยกินยาลดความอ้วน เคยผ่ากระเพาะและลดผิดวิธี ทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และระบบเผาผลาญพัง จนโยโย่น้ำหนักเด้งกลับมาเท่าเดิม คุณเป๊ปเลือกทำ Slim Up ที่ใช้ระบบ เอ ไอ Digital Tailor Made ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล และติดตามผลการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่รับบริการ พร้อมเทคโนโลยีช่วยลดไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยลดไขมันในช่องท้องและสัดส่วนต่างๆ คุณเป๊ปเล่าว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักลดลงถึง สามสิบ กิโล กล้ามเนื้อแน่นเหมือนคนออกกำลังกาย เนื้อแข็งไม่เพละเผาผลาญดีไม่อ้วนง่าย ค่าความดันคอเลสเตอรอล น้ำตาลในเลือดลดลง ผลตรวจสุขภาพดีขึ้น โปรลับผู้ชมรายการรับสิทธิสมัครโปรแกรม เอ ไอ Digital Tailor Made ปกติ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ ด่วนเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น